สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องคลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครที่ตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่ได้เจอ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณ10ใบกันค่ะ Two of Pentacles Ace of Cups หนึ่งถ้วย มาคู่กับสองเหรียญ The Tower ไพ่ Six of Swords หกดาบค่ะ ไพ่ Seven of Wands ไพ่ Seven of Swords ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ไพ่ Two of Swords สองดาบ โอเค อันเริ่มมองเห็นแล้ว พลังงานของคุณ The Sun ค่ะ Wheel of Fortune มาคู่กับ The Sun แน่นอนการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น กับคุณในเร็วๆนี้ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ โอเคค่ะ ใต้ไพ่เป็น Page of Cups หนึ่งถ้วย เห็นนะคะ โอเคค่ะ พลังงาน ตัวตน ของคุณ อันมองเห็นพลังงานที่คุณ มีในตอนนี้หลักๆเลยคือคุณมีพลังงานของการเป็นเพื่อนเก่า อันมองเห็นพลังงานว่าคุณน่ะเคยมีเพื่อนเก่าๆที่คบกันมาเนิ่นนานแล้ว อย่างน้อยๆก็ระยะเวลา1ปีขึ้นไปถึง2ปี บางคนอาจจะกินเวลาถึง6ปี7ปี หรือมากกว่านั้น อันมองเห็นว่าคุณทั้งคู่เนี่ยได้มีการจบความสัมพันธ์ลงอย่างกระทันหัน พลังงานของคุณดูเป็นการทะเลาะกัน หรือพลังงานของคุณอาจจะเป็นการห่างกันเพราะเรื่องงานเป็นหลัก เรื่องงานเรื่องอนาคตของคุณทั้งคู่ ทำให้จำเป็นจะต้อง เดินออกจากกัน มีทางเลือก ให้เลือกระหว่างเรื่องของงาน กับเรื่องของความรัก บางท่านมองว่าคุณอาจจะทำงานอยู่ที่ห่างไกลกัน หรือมีเกณฑ์ ที่จะเกิดการโยกย้าย มีการเดินทางในที่ทำงาน มีสถานการณ์ของคนใดคนหนึ่ง ที่มีการเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา ไปเพื่อที่จะทำงาน เพื่อที่จะเริ่มต้น เพื่อที่จะมีการเก็บเงินเก็บทอง บางคนอาจจะมีเกณฑ์ อยู่ห่างกันต่างจังหวัด หรือ อาจจะอยู่กันคนละประเทศ คนละภูมิภาค คนละทวีปไปเลยก็เป็นได้ พลังงานของคุณ มีการเริ่มต้นใหม่ๆ ถ้ากรณีที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไปทำงานที่ไกลๆ ในขณะนี้คุณก็รู้สึกว่า คุณ คิดถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆในชีวิตของคุณ เป็นพลังงานของธาตุดินได้ ราศีมังกรพฤษภกัน หรือพลังงานของคนธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิก คุณอาจจะเคยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือมีการคบหาดูใจกัน หรือบางกรณีอาจจะมีการไปทำบุญ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกับกลุ่มเพื่อนๆ กับกลุ่มแก๊ง ก๊วนของคุณ กับวงศาคณาญาติของคุณ หรืออาจจะเดินทาง ไปทำบุญ ไปสร้างพระ สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร ไปในสถานที่ที่สวยงาม พลังงานของคุณดูเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้ว ซึ่งแน่นอน ในตอนที่คุณจากกันนั้น คุณจากกันเพราะโชคชะตาลิขิต เหมือนกับคุณกำลังอารมณ์แบบ รู้สึกคิดถึงกัน รู้สึกดีให้กันในใจลึกๆ แต่คุณยังไม่ได้บอกกัน แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งโชคชะตาก็พาให้คุณต้องจากกันแบบกระทันหัน คุณเองก็ไม่รู้ว่าเขาแบบตัดสินใจเดินทางออกไปในเรื่องของงานไปทำงานไปสร้างเงินสร้างรายได้ บางคนไปเพื่อเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่จำเป็นต้องมีการเดินทางออกไปรับตำแหน่งรับหน้าที่ หรืออาจจะมีการเดินทางในระยะสั้นๆ 2 เดือน 3 เดือนก็เป็นได้ แล้วตอนนี้คุณเองก็อยู่ในพลังงานของคนที่รู้สึกว่า คุณอยากจะมีทางออกให้กับความรู้สึกนี้ ซึ่งมองว่าคุณเองก็รู้สึกดีกับเขานะ รู้สึกดี รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ ซึ่งมองว่าอาจจะเป็นเพื่อนของคุณ หรือเป็นคนในที่ทำงานเดียวกับคุณ หรือเป็นเพื่อนเก่าๆ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เขาตกหลุมรักคุณ ว่าพลังงานของเขาจะเป็นใคร ใช่คนคนเดียวกันนี้ใช่ไหม มาดูพลังงานของเขานะคะ คนที่ตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่ได้เจอ มาดูว่าเขาเป็นใคร ลักษณะเขาเป็นอย่างไร เขาเจอกับคุณตอนไหน เขาถึงมาตกหลุมรักคุณได้ 3 ดาบ Five of Coins ไพ่สี่เหรียญ The Lover Ace of Wands 8 ไม้เท้า Ace of Coin ไพ่8ไม้เท้ามาคู่กับไพ่8เหรียญ อันมองว่าเป็นคนในที่ทำงาน หรือคนที่คุณ เคยเรียนด้วยกัน เคยเป็นเพื่อนกัน อย่างน้อยก็มีพลังงาน8เดือน 8 ปี ขึ้นไป Four of Coins 4เหรียญ Ten of Coins 10เหรียญ ไพ่ Page of Swords อัศวินดาบ The Devil The Devil มาคู่กับ Lover Ace of Coins 1เหรียญ โอเค ใต้ไพ่เป็น Temperance อันมองเห็นนะคะว่าคนคนนี้ แน่นอน ต้องเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ เขาก็เป็นคนที่รู้จักคุณมาก่อนอยู่แล้ว คุณน่าจะรู้จักกันดีด้วยในบางกรณี อันเห็นพลังงานของ ความรัก และความอกหัก เหมือนกับคุณจากกันไปโดยที่คุณไม่ได้พูดกันนะคะ ไม่ได้อธิบาย ถึงการที่ต้องห่างไกลกันครั้งนี้ จริงๆแล้วมองว่าเขากับคุณเนี่ย มีพลังงานของ คนที่ อาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของคำพูด หรือปัญหาในเรื่องของ การงาน หรือบางคนอาจจะติดต่อกันด้วยเรื่องการงานการเงิน อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ในวันที่คุณได้เจอเขา วันนั้นเป็นวันที่คุณมีเรื่องของงานและเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณน่าจะติดต่อกันมาด้วยเรื่องงานเรื่องเงิน คนคนนี้อาจจะเป็นราศีมังกร ธาตุดิน พฤษภกันมังกรที่อันเห็นได้ชัด แล้วอันมีความรู้สึกว่า ตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกเจ็บปวด และรู้สึกคิดถึงคุณอย่างมากมาย รู้สึกได้เลยถึงพลังงานของเขาว่าเขามีความรักให้คุณนะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เขามีความรักอยากจะมอบให้คุณ อยากจะทำครอบครัวให้สมบูรณ์แบบ ทำทุกอย่างให้มันลงตัวให้มันเพอร์เฟกต์ อันมองเห็นพลังงานที่เหมือนเขาพยายามจะเริ่มต้นที่จะนับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม คือเหมือนกับพยายามจะเริ่มต้นต่อยอดในการคบหากับคุณมาโดยตลอด เหมือนคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะห่างไกลคุณเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยที่จะละเลยละลืมคุณหรือหลงลืมคุณได้เลย เขาพยายามที่จะติดต่อคุณมาโดยตลอด ไม่ว่าคุณจะติดต่อเขาหรือไม่ก็ตาม แต่พลังงานของเขา เขามีความรัก ความห่วงใยให้คุณ บางคนก็มีความเสน่หา มีความรู้สึกที่ผูกพัน คุณทั้งคู่น่าจะรู้จักกันมา มีพลังงานของเลข8อาจจะเป็นคนที่เกิดในเดือนสิงหาคม คนในราศีสิงห์ กับคนธาตุดิน ราศีสิงห์ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูกับคนธาตุดิน พฤษภมังกรกัน ตอนนี้เขามีความเจ็บปวด คุณมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เขายังรู้สึกเป็นทุกข์ เสียดายความรู้สึกดีๆ เสียดายสิ่งดีๆที่เคยมอบให้กัน ช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นที่มีให้กัน เขายังเฝ้าพยายามทนุถนอมหัวใจ พยายามรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทนุถนอมหัวใจต้นนี้ ทำเหมือนกับว่าคุณอยู่กับเขาทุกนาทีทุกวินาทีทุกวันทุกเวลา ไม่มีวันไหนที่เขาจะลืมคุณนะคะ และเขายังมีพลังงานของความเจ็บปวด แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา เข้ามาใกล้ เข้ามาแทนที่คุณ คุณยังเป็นโลกของเขา ยังเป็นคนที่เขารักและห่วงใย คนที่เขาใส่ใจคอยมองหา คอยสืบส่อง คอยติดตามทุกสถานการณ์ว่าคุณจะอยู่อย่างไร จะเป็นอย่างไร อยู่ดีกินดี มีสุขไหม มีความสุขไหม ปลอดภัยหรือเปล่า พลังงานเป็นคนเก่าๆ เป็นคนเก่าๆของคุณจริงๆ น่าจะเป็นคนที่อาจจะยังอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะมีการพลัดพรากกันไปแล้ว คนนี้เขารู้สึกคิดถึงคุณทุกครั้ง ตกหลุมรักคุณทุกครั้ง ที่ได้เห็นรูปของคุณ ได้เห็นสิ่งที่คุณโพสต์ตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือทางโลกออนไลน์ ทาง LINE ทาง Messenger ทางอะไรก็ตามที่เขาสามารถที่จะมองเห็นคุณได้ เขายังตกหลุมรักคุณทุกครั้ง แค่เขาได้เซฟรูปคุณ ได้มีคุณอยู่ในจินตนาการ ได้มีคุณอยู่ในความคิด ได้เห็นรูปคุณ เขาก็มีความสุข มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของเขา เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานต่อไประหว่างคุณกับเขา จะเป็นเช่นไร มาดูแนวโน้ม ทางความรักระหว่างคุณกับเขา คนที่เขาตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่ได้เจอ ดูซิว่าคุณจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งไหม Queen of Pentacles มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มั่นคงทางการเงินแล้วนะคะ อาจจะมั่นคงทางการงานด้วยก็เป็นได้ เหมือนกับได้รับความสำเร็จ เจ็ดถ้วย 10ถ้วย Hermit Queen of Swords ไพ่ใบเดิมออกมานะคะ Queen of Wands ราชินีไม้เท้าคู่กับ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ High Priestess ราชินีพระจันทร์ เย้ ใบนี้ออกมาอันดีใจค่ะ อันดูรู้สึกลุ้น ให้คุณกับเขาได้สมหวังได้แฮปปี้ Two of Cups สองถ้วย 9 เหรียญ โอเคค่ะ แนวโน้มที่ดี 1 เหรียญ โอเคค่ะ Wheel of Fortune ใต้ไพ่ Justice ตอบโจทย์มากเลยค่ะ โอเค อันรู้สึกดีใจ มีคู่รักที่สมหวังอีกหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว แต่เดิมคุณมองเขาเป็นตัวเลือก คุณมีหัวใจ มีความรัก อย่างล้นเหลือ ที่จะมอบให้ใครสักคนหนึ่ง ตอนนี้คุณสำเร็จแล้วในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณมาถึงจุดที่มั่นคง มั่งคั่งในระดับหนึ่ง ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของชีวิตคุณก็ว่าได้ในเรื่องของการงาน คุณอาจจะเป็นคนในราศีกันย์ ลัคนากันย์ คนที่เกิดเดือนกันยายน หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุดิน ราศีกันย์ พฤษภ ราศีมังกร คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่มีข้อจำกัดในการคบคน มีพื้นที่ของตัวเอง มีความลึกลับ มีความสวยงาม มีความเก่งฉลาดปราดเปรียว แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในสายเลือดอยู่ในตัวเองด้วย คุณอันไม่ทราบนะว่าในสถานการณ์จริงของคุณน่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้เขาตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่เขาได้เจอ ทุกครั้งที่เขาได้เห็นรูปคุณ ได้ยินเสียงคุณ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ แต่อันมองเห็นพลังงานของคุณว่า คุณน่ะเป็นคนที่เก้าถ้วยมาคู่กับเก้าเหรียญ คุณเป็นคนที่มีความเก่ง ความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำ ความสวย ความหล่อ ความเป็นคนที่มีบุคลิกดี หน้าตาดี มีทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์ มีอยู่ดีกินดี ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณมีทุกอย่างละ ตอนนี้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ คุณบางท่านได้ออกไปท่องเที่ยวไปผจญภัย คุณสำเร็จเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องหน้าที่การงาน ตอนนี้คุณดูอยู่ดีกินดี มีการแต่งตัวที่ดี มีความอุดมสมบูรณ์ แต่คุณน่ะยังมีหนึ่งอย่างที่คุณยังไม่สำเร็จก็คือในเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมอบความรักให้ใครสักคนหนึ่ง จากเดิมที่คุณมีอยู่แล้วน่ะ 9 เหรียญ คุณยังขาดอีกเพียงเหรียญเดียว ชีวิตคุณจึงจะสมบูรณ์แบบแท้จริง สมบูรณ์แบบแท้จริงที่แบบคุณต้องการ คุณอยากจะเป็น นั่นคือคุณต้องการที่จะมอบความรักให้ใครสักคนหนึ่ง คุณจึงจะครบ10 เหมือนกับคุณเติมในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของรสนิยมการแต่งตัวบ้านรถที่ดิน เติมเต็มให้กับพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานวงศาคณาญาติให้ทุกคนแบบครบแล้ว ชีวิตคุณใช้มาตาม step บางคนคุณมี step ในการใช้ชีวิต 1 2 3 4 5 6 7 ก็ว่าไป แต่เรื่องที่คุณขาดเรื่องเดียวก็คือความรัก คุณยังรู้สึกไม่เต็ม10ในเรื่องนี้ ขาดเรื่องนี้ไป อารมณ์เหมือนกับคุณยังไม่เจอคนที่ใช่อะ คนที่พอดีสำหรับคุณ คนที่มี energy พอดีสำหรับคุณจริงๆ คนที่คุณอยู่แล้วคุณดูอบอุ่นอะ ดูเหมือนเราได้อยู่บ้านทุกวัน อารมณ์เหมือนเราได้ซื้อบ้านที่เราชอบ ได้อยู่บ้านแบบที่เราชอบ แล้วเราไม่อยากไปไหน เราอยากอยู่บ้านหลังนี้ไปนานๆ จนกว่าเราจะแบบแก่ จนเฒ่า จนสิ้นอายุขัยประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ย คุณจะรู้ไหมว่าคนคนเนี้ยเขาตกหลุมรักคุณ ถ้าคุณรู้แล้ว ในกรณีที่คุณรู้แล้วนะ อันมองว่าโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนคุณกับเขา ให้เป็นคนรักกัน ให้เป็นคู่กันจริงๆ จากกรณีที่คุณนิ่งเงียบ เขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกเขา คุณมองว่าเขาเป็นตัวเลือกคุณ คุณยังอยู่ในความคลุมเครือ ยังอยู่ในความคาราคาซัง เนี่ยนะคะ อันมองว่า เดี๋ยวมันจะมีความชัดเจน เดี๋ยวถึงเวลาที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งแสดงออกแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคชะตาจะให้ความยุติธรรมระหว่างคุณทั้งสองคน เขาจะมาปลดพันธนาการที่ไม่ดีออกไป หากบางท่านยังมีอยู่กับคู่กรรมคู่คามา จักรวาลจะมีแรงดึงดูด แรงเหวี่ยง ขับคนที่ไม่ใช่ ออกไปจากชีวิต หากคุณหรือเขามีใครที่อยู่ในชีวิตอยู่แล้วตอนเนี้ย โชคชะตาจักรวาลจะมาเหวี่ยง คนคนนั้นออกไป คนที่ไม่ใช่ แล้วจะดึงคุณทั้งคู่เนี่ย กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน กลับมาอยู่ในพลังงานชีวิตของกันและกัน มาเติมเต็มให้กันและกัน ถ้าเขาไม่มีคุณ ชีวิตเขาก็ไม่เหมือนไม่เต็ม10ยังขาดความรัก ขาดคนที่เข้าใจ ขาดคนที่ใช่ คนที่เป็นเหมือนบ้าน ส่วนคุณถ้าคุณขาดเขา ยังไงเสียคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่เต็ม10คุณก็รู้สึก ขาด รู้สึกว่ามันชีวิตมันยังมีบางอย่างที่มันยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ใช่ชีวิตที่ perfect จริงๆ ยังไม่ใช่ชีวิตแบบที่คุณปรารถนาจะมีจริงๆ เพราะคุณก็เป็นคนเก่งที่สามารถทำตามความฝัน ทำตามสิ่งที่คุณได้วางเอาไว้ วาง plan เอาไว้ ตาม step คุณมี step ในชีวิตของตัวเอง แล้วอันมองว่าคนที่เขาตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่ได้เจอเนี่ย อันมองว่าคุณน่าจะรู้ คุณน่าจะดูออก เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณมาตลอด ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า คุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณจะให้โอกาสเขาคนนี้ไหม ถ้าเขาเป็นคนที่คุณรู้สึกดี เป็นคนที่ใช่ของคุณ คุณก็ลองให้โอกาสคบหากับเขาดูใจกับเขา ถ้าดูใจกันแล้วมีความมั่นใจว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่แน่ละ เป็นบ้านของคุณแน่ เป็นคนที่คุณตามหามานานแสนนาน เป็นคนที่คุณเรียกร้องหาหัวใจคุณเรียกร้องหาคนที่คุณตามหามาทั้งชีวิต อันก็ขอให้คุณได้สุขสมหวังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ